สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวานะครับ วันอาทิตย์นะครับ เรามาคุยกันหน่อยนะครับ หัวใจหลักในการที่คนขับใหม่ ที่อยากจะมาขับเลย หัวใจหลักๆในการที่เราจะยื่นสมัครมาเป็นคนขับนะครับ คืออันแรกเลยก็คือตอนนี้ทั้ง 3 แอปไม่ว่าจะเป็น Grab Bolt indriver ทั้ง 3 แอปนี้นะครับ หัวใจหลักๆเลยคือ คุณจะต้องไปสอบใบขับขี่สาธารณะขึ้นไป ซึ่งใบขับขี่สาธารณะจะต่างจากใบขับขี่ส่วนบุคคล เนื่องจากมันจะมีการสอบที่มากกว่านะครับ แล้วก็ยากกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ยากแต่ก็เท่าๆกับส่วนบุคคล ก็คือใบขับขี่สาธารณะนะครับ ซึ่งเป็นต้นไปไม่ว่าคุณจะมีใบขับขี่สาธารณะท.1 ท.2 ท.3 ท.4 พวกนี้ครับ ก็คือสามารถที่จะท.4 ไม่น่าจะได้นะครับ มันเป็นวัตถุไวไฟนะครับ ที่ขับขนส่งน้ำมันไม่น่าจะได้นะครับท.4 ท.3 ท.4 น่าจะได้แค่ท.2 เพราะท.2 เป็นการขับเพื่อรับส่งผู้โดยสารเหมือนกัน จะทำงานในส่วนของป้ายเขียว แล้วก็ป้ายเหลืองในส่วนของงานโรงแรมด้วยครับ ถ้าเป็นประเภท 2 นะครับ แต่ถ้าใบขับขี่สาธารณะ ก็คือสามารถเอามายื่นสมัครในการขับได้ และปัจจัยที่ 2 เลยตอนนี้ทั้ง 3 แอปครับ อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมการขนส่งเรียบร้อยนะครับ ก็คือจะต้องเป็นรถในชื่อของคนขับด้วยนะครับ ไม่สามารถที่จะไปยืมชื่อไปยืมรถของแม่ ซึ่งเป็นชื่อรถเป็นชื่อแม่มายื่นนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะทำการอนุญาตให้ มาขับได้นะครับ ทางแอป ก็จะทำการปิดกั้นนะครับ อย่างเงี้ยใกล้อยู่ก็ไปนะครับ 70 บาท นะครับ ก็คือ เลยมาแจ้งให้ทราบนะครับว่าถ้าเราจะขับครับ หัวใจหลักๆมีอยู่ 2 ตัวก็คือรถจะต้องเป็นชื่อของคนขับ แล้วก็ต้องมีใบขับขี่สาธารณะขึ้นไป ถ้า 2 ตัวนี้ของคุณไม่ตรงก็คือยื่นยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ ก็จะถูกปฏิเสธ จะไม่ถูกการตอบกลับภายใน7-14 วันทำการนะครับ ก็คือการอนุมัติทุกแอปเลย 3 แอปนะครับ ก็คือ 7-14 วันทำการภายในเนี้ยครับ ประมาณนี้ถ้าตรงตามเงื่อนไขบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้านมีก็คือ วัน 2 วันก็ผ่านแล้วครับ ถ้าตามหลัก ผมใช้เวลาแค่ 2 วัน วันนี้ยื่นอีกวันหนึ่งก็อนุญาตเรียบร้อยครับ ก็คือผมก็ ส่งเอกสารอะไรให้ครบครับ เซ็นให้ถูกต้องอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมีแบบอย่างให้เซ็นด้วยนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ